ครูโลกู้เฟสสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับในการกู้ Facebook นะครับ เคสนี้ก็มาด้วยกันนะครับ เคส ขึ้นรักษาความปลอดภัยนะครับ เคสนี้นะครับนะ ไม่สามารถเข้าไป สู่ระบบได้นะครับ ไม่สามารถเข้าไปเปิดการใช้งาน ยืนยันตัวตนแบบ สอง ชั้นได้นะครับ เคสแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ ทักมานะครับนะ เคสนี้ก็สามารถกู้ได้นะครับนะ ก็ใช้เวลาประมาณสัก สาม ชั่วโมงได้นะครับ ในการเข้าไปกู้นะครับ ทุกเคสจะมีค่ามัดจำก่อน สามร้อย บาทนะครับ ผมจะพิจารณาทุกเคสว่าสามารถกู้ได้หรือเปล่านะครับ ถ้ากู้ไม่ได้ผมจะไม่รับเลยนะครับ ผมจะเข้าไปดูก่อนว่าจะสามารถกู้ได้หรือเปล่านะครับนะนี่คือ Facebook นะครับที่ต้องการเข้าไปกู้นะครับ นี่คือ Facebook ที่ต้องการเข้าไปกู้นะครับนะอ่าก็จะมีค่ามัดจำก่อน สามร้อย บาทนะครับ ผมก็จะเข้าไปดูให้นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ เคสนี้ก็สามารถเข้าสู่ระบบได้แล้วนะครับ นี่คือ Facebook ของเจ้าตัวเขานะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะครับ สามารถทักมาสอบถามได้ครับ ยินดีให้บริการนะครับ